สวัสดีครับอยู่กับผมแซมหัวฉีดเบลอนะครับ วันนี้จะพา ชมบรรยากาศดูช่างทอนครับ วันนี้เนี่ยครับ หน้าฝน ทางอูก็จะ เช็ค รถเกียวไว้ครับ บิวใหม่ครับรีบิวรถเก่าครับ มีแต่เศษเหล็กครับ เอามารีบิวครับ คันนี้รู้สึกว่าจะซื้อมากี่หมื่นนะจำไม่ได้นะ เอามาทำครับเอามาทำมาเกี่ยวเอามา รีวิวใหม่นี่ครับรถที่ใช้ในอู่ครับให้รถอู่หมดครับ รถเจ้าของอู่ครับ นี่ครับเครื่องควาน บูสลักเมื่อกี้ครับอันนี้ในสไตล์อู่ช่างทอนครับอันนี้ ลงในสไตล์โรงกลึงช่างทอนก็จะใช้เนี่ยอันนี้มาจากสุรินทร์นะเนี่ย ทำ ซ่อมใหม่ปุงกีน่าจะเป็นของมาร์กเอก200มาร์กเอก200เนี่ย ทำหูเชื่อมตัดใหม่ได้ไหมใช้พวกเงือกพวก นี่ไหมครับ นี่ใหม่ เชื่อมลายแนวเชื่อม ให้ก็ ควาน ใหม่ครับนะ ควานก็ ให้ครับเอาสไตล์ standard ครับบูท เดิมๆครับ ทำสไตล์ งานโรงกลึงครับ โรงกลึง ครับ พามาชม นี่ครับอันนี้บิ้วหนักเลยครับ คันนี้ที่ตัดก้อนไป ตั้งศูนย์เชื่อมไหมแล้ว คันเนี้ย นี่ครับ ที่ตัดไปครับ ตัด แล้วก็ตั้งศูนย์เชื่อมใหม่แล้วก็ นี่ครับ ดูปีนี้ครับจะเอากี่พันไร่ครับปีนี้ 6M61 เทอร์โบอะไรเนี่ย นี่ครับ โอ้ช่างเบียร์โอ้สวัสดีครับผม โอ้อะไรเนี่ยนี่ รถอูไหนเนี่ย
รื้อวิจัยครับรื้อวิจัย
โอ้รื้อวิจัยวะเนี่ยไหน เข้าไปดูข้างบนกันครับ โอ้ อะไรนี่ก็ เขาเรียกอะไรเนี่ย ไม่ใช่ไอ้นั่นบ่ที่เขาใส่ปลาเนี่ย
ลอกใส่ปลาครับลอกใส่
รอบใส่ปลาบ่
ครับ
โอ้ กี่ฟุตเนี่ย
ของ 5 ฟุตครึ่งครับ
5 ฟุตครึ่ง
ของมันต้องมีครับใจมันรักใจมันรัก
มันรักครับ ไม่ได้ไรก็ช่างครับขอให้ได้เกลียวครับ นี่ครับ เน้นไรครับ ได้เกลียว อันนี้รอบไปใส่ปลานะครับเอามาใส่เนี่ยไม่ใช่
<laughs>
โอ้
โมใหม่ครับโมใหม่ปีนี้
ไม่ เอากี่ไร่เนี่ยเกี่ยวได้ไหมปีนี้
500 ไร่ก็พอครับ
500 ไร่เนี่ย
ครับไม่ต้องเอาเยอะครับ ปีที่แล้วได้100 กว่าไร่เอง
โอ้ปีที่แล้ว100 กว่าไร่ป่ะ
<laughs>
โอ้ ปีแล้ว100 กว่าไร่ครับวันนี้จะเอา500 ไร่
โมตู้ใหม่ทั้งชุดครับ
ไง ซื้อคูโบต้ามาทำดีไปเนาะเนี่ย
โอ้พี่สู้รถใหญ่ไม่ได้หรอก
สู้รถใหญ่ไม่ได้เนี่ย
ครับ
โอ้ทำไมสู้ไม่ได้ล่ะ
โอ้
ฮะ
คูโบต้าปากแค่2 เมตรเองครับ
เย
2 เมตรกว่าเอง
้ 2 เมตร 2 เมตร 70 กว่าเลยเกือบ2 เมตร 8เลยเท่ากันคันนี้แหละ
ปากผม3 เมตรเนี่ย
เย้
ลูกผมเท่าโอ่งบอกผมล้ม
นี่
control เกี่ยวโถเอ้ยหวานเจี๊ยบ
แกหวานเจี๊ยบนี่ นี่ครับช่างอ้วนครับโอ้ นี่ครับ ทรงผมครับพิเศษมาเองครับ เพื่อชีวิตครับ <laughs> ทรงผมกินขาดแล้วทรงผมเนี่ย น่าจะไม่ได้สระมา3 ปีครับ <laughs>
ช่างอ้วนบอกโอ้โหว่าบาป
ช่างอ้วนครับ ปีใหม่ครับเนี่ย ทำรอบอ่ะรอบใส่ปลาวะ
<laughs> ลอก
ไม่ใช่ซีรอบนะรอบนะ
ลอกใส่ปลา
รอบนะ ไม่ซีรอบครับ
ค่อยมาดูวันเกี่ยวพี่รับรองหวานเจี๊ยบ
ทุกวันดูตอนเกลียวเนาะ
ครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ครับว่าหมูหรือจ่า
ยังไม่ได้ทดลองเกลียว นะครับ
เกี่ยวในข้าวเต็มอุ้มแล้วเนี่ย
เนี่ย
นี่งอกแล้วครับเนี่ย
โอ้งอกแล้ว
ข้าวงอกแล้ว
ช่างอ้วนล้างไม่สะอาดเนี่ยแหละ นี่ครับ นี่ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ช่างโว้เนี่ยช่างเบียร์
ครับผม
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ เครื่องผ่าไม้ครับ
เครื่องผ่าไม้
ครับ
วันนี้ต้องแจ้งป่าไม้เดี๋ยวนี้
ว้ายนี่ผมจะไปตัดอยู่ที่เขาใหญ่เนี่ย
ผ่าไม้เนี่ย
<laughs>
กลไกยังไงเนี่ยใส่อะไรเนี่ย
อ๋อเป็น
ฮะ
เป็นกระบอกไฮดรอลิกครับ
บอกไฮดรอลิกบอกนี่กระบอกไฮดรอลิก แล้วมันติดกับอะไรเนี่ยจะยกเอาบ่
ใส่ซาลี่ครับซาลี่ของซาลี่
ใส่สาลี่ล่าง โอ้ใส่สาลี่ล่างอีก
ต้องถามลูกพี่ครับไอเดียลูกพี่
นี่ ไอเดียเอาทำ หัวหน้าใหญ่ใจสปอร์ตครับนี่ครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ปั๊มบ่
ครับ
อ๋ออันนี้ปั๊มปั่นไฮดรอลิกใช่ไหมมี control ไหมครับเนี่ย
มีครับ
อ๋อต้องมี control ด้วยชักเข้าชักออกใช่ไหม อ๋อ ไม้ ใช้ผ่าใหญ่ได้ขนาดไหนเนี่ย
เป็นโอบครับ
คนโอบ
โอ้นู่น
เอาแล้วจะยกยังไงล่ะ
กิ้งครับกิ้งขึ้น
กิ้งขึ้น โอ้ กิ้งไหวบ่
ไหวครับ ถ้าขึ้นรถ
วางกับพื้นเนี่ยวางกับพื้น
ฮะ
พื้นวางกับพื้น
เอามีว่ามีสาลี่อ่ะ
เออ
ฮะ
อันนี้ล้อเตี้ยๆแล้วเนาะ
ล้อเตี้ยๆเนี่ยโอ้ ต้องใช้รถคีบมั้งเนี่ย ฮะ ต้องใช้รถคีบ
ไม่ใช่
ยกไม่ไหวเนาะ
กิ้งขึ้นเขาบอกว่าเขากิ้งขึ้น
กิ้งขึ้น
ทำรางกิ้งขึ้นเหรอเนาะ
เป็นขาไม้ครับเนี่ย อ๋อนี่ปั่นไฮดรอลิกก่อนเนี่ย
ใช้รถไถปั่น
อ๋อไทยปั่น
รถไถปั่น
อ๋อ
โดน
รถไถปั่น ก็ปั่นไฮดรอลิกก็ control นึงเข้านึงออกครับ
ก็ปั๊มแล้วก็มีแพ control ยิง
แค่ control
กระบอก
ยิงกระบอก
ยิงกลับหน้ากลับหลัง
กลับหน้ากลับหลัง งบเท่าไรเนี่ย
อันนี้ยังไม่รู้ครับคร่าวๆก็ต้องมีเป็นหมื่นนะครับ
ยังไม่รู้คร่าวๆ คร่าวๆครับเนี่ย ทำตามสั่งครับ มี คนมาสั่งให้ทำก็ทำครับทำได้หมดครับ แค่มาบอกว่าอยากได้ยังไงครับเดี๋ยวจัดให้ นี่ครับ ช่างเบียร์ การเชื่อมครับ การออก ช่างเบียร์เลียลอยครับ <laughs> มี สมัยเดินสายขับรถเนี่ยไปตรงไหนก็มีเมียตรงนั้นครับเนี่ยคนรูปหล่อ เนี่ย
เดี๋ยวจัดให้ครับงานเชื่อมงานตัดงาน
โอ้ นี่ ทำไรเนี่ยอัดบูทเนี่ย บูทเพลารถไถ โอ้ นี่ครับ ช่าง ช่างศูนย์หรือช่างศูนย์เนี่ย <laughs> โอ้ ทำหมดครับ
นะครับ นี่ครับไอ้ ดูดออกมานะครับ ดูดออกมาแต่บ้าเบรก
เชื่อม พับเบรก
ไอ้บ้า ไอ้จานเบรกนี่นะครับ มันก็ขอ
อ๋อมันงัดมา
อ๋อ
นี่ครับมันกอตรงนั้นกอ
อืม อ๋อ
ขอไว้ปุ๊บ ผมก็บอกว่า ไอ้ท้ายเบรกมันสุดก่อน
อืม
มันก็ ไปอาร์ตอีกจะดีเป็นแตกโป๊ะเลยที่แรกนึกว่าจะพาเบรกแตกครับ
อืม อืม
แต่มาเป็นบ่แม่น มันบิวออกมาแล้วก็เป็นรถตีแตกหาซื้อใจกับบ่มี
นี่ครับ
ได้เลย
แตกแล้วครับ
บอกคือก็หนึ่งบาท
นั่งกัด
ใส่พอได้เดี๋ยวต้องโทรตังค์ ใส่พอได้ เขาออกมาแรก
ยอดเลยไม่ซื้อเต็มร้อยมาฝากเลยวันเนี้ย
เชื่อมเลยโอ้เชื่อมอย่างเดียวไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาเชื่อมเอาเชื่อมเอาจวดจวดจับได้จวดอย่างเดียว
โอ้มา ก็เห็นว่าตอบอะ
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ